โอเคนะครับผม อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบสอง แล้วสำหรับอ่า mod Calamity นะครับผมโอเคไปเลยกันเลย ที่จริงคลิปนี้เนี่ยผมวางแผนว่าจะไปขุดแร่ใหม่นะครับแต่ว่าเงื่อนไขของมันก็คือเราต้องผ่านบอสเหล็กสองตัวนะครับผมมันถึงจะเกิดแร่ขั้นสูงนะครับอ่าแล้วก็สามารถนำแร่ tier สามหรือเปล่าอ่าไปขุดแร่ชนิดนี้ได้นะครับผมตอนนี้ใน world ของเราเนี่ยมันเกิดแค่ tier one อยู่นะครับก็คือเป็นแร่ระดับแรกกับเออเป็นแร่โคบอลต์กับอะไรนะพาราเดียมนะครับอ่าก็อันนี้ผมไป drop มาจากไอ้เจ้าตัวอ่า jellyfish นะครับหรือว่าแมงกะพรุนสีเขียวน่าจะอ่าเป็นสีเขียวนะครับผมอ่ามันจะ drop Vital Jelly มานะครับผมอันนี้บวก movement กับ jump speed นะครับอันเดิมเราบวก mana ใช่ไหมเดี๋ยวผมเปิดดูก่อนจะสังเกตว่ามันคนละสีนะดูดีนะอันนี้เป็น mana jelly นะครับผมอันนี้เป็น Vital Jelly นะครับผมอ่าอันนี้สีออกน้ำเงินหน่อยอันนี้สีออกเขียวๆนะเราก็จะเหลือเจลลี่สีชมพูอ่าเหลือสีชมพูอีกสีเดียวตอนนี้ผมรอตอนกลางคืนนะครับอ่าระหว่างที่รอตอนกลางคืนเนี่ยเดี๋ยวผมทำ accessory แล้วก็เราจะไปสร้างสนามกันนะครับผมมีคนแนะนำผมบอกว่าให้สร้างสนามยาวๆไว้เลยนะครับผมผมก็วางแผนจะสร้างอยู่แล้วนะเอาแบบสุด map เลยนะผมอ่าเอาไว้วิ่งจุกบอสนะครับเพราะว่าบอสในหลัง Moon Lord เนี่ยมันจะโหดเวอร์วังอลังการรามเกียรติ์มากๆทุกคนจะบอกให้คือแบบเราได้วิ่งสุด map แน่ๆเออบอสมันเวอร์จริงๆนะครับผมขึ้นไปสูงประมาณเท่าไหร่อ่าประมาณตรงนี้นะครับผมอ่านะครับชั้นนี้จะเป็นชั้นล่างสุดนะครับสำหรับลานตีบอสที่แบ่งเป็นอ่าสักประมาณสี่ชั้นละกันนะครับผมส่วนลานตีบอสที่ยาวๆเนี่ยผมจะแบ่งไว้ยาวๆสุด map สองชั้นเท่านั้นนะครับนะที่จริงเอาน้ำยามาใส่ให้มันแบบสว่างรอบตัวก็ได้นะเออทำไมเราไม่ทำวะโอเคเดี๋ยวเราลองไปสร้างสนามดูกันนะครับนะว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง
A few moments later.
โอเคนะครับผมอันนี้เป็นชั้นแรกนะครับผมนะอ่าเราจะสร้างไว้แบบนี้แล้วก็ผมจะสร้างทับขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งแล้วก็อ่าอีกกี่ชั้นดีเนี่ยคิดไม่ออกโอเคสร้างๆไปก่อนแล้วกันโอเคทุกคนตอนนี้เราวางสองชั้นแล้วนะครับผมนะก็ใช้เวลาไม่นานนะครับผมเพราะว่า accessory เราดีแล้วก็น้ำยาเราเฟี้ยวนั่นเองก็เหลืออีกสองชั้นด้านบนนะครับแล้วก็ส่วนไอ้ที่ว่าต่อยาวไปสุด map อะไรอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยทำนะครับผมรอตอนที่แบบรองเท้าผมวิ่งเร็วๆหน่อยแล้วกันนะเออรอช่วงแบบหลังๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเติมอีกสองชั้นที่เหลือนะครับแล้วก็ก็น่าจะเสร็จแล้วแหละทันเวลาอยู่โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ผมทำการสร้างสนามเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วก็กว้างมากๆเลยนะครับผมอ่าอย่างที่เห็นนะครับตรงนี้โอ้โห วิ่งตีมันเลยนะเออแคมป์ไฟเราก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะผมเดี๋ยวผมเอาแคมป์ไฟไปวิ่งใส่ก็น่าจะทันอยู่นะเออ โอเคเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาจัดบอสตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับนะใครจะอยู่ใครจะไปก็วันนี้แหละ โอ้โห ตอนตายก็แบบกระตุกเลยนะผม โอเค เออ ก็ผมต้องบอกทุกคนก่อนนะครับ ที่ผมลงคลิปนี้ช้าเนี่ย เพราะว่าผมไปฉีดวัคซีนมานะครับผม อ่า ผมฉีดไฟเซอร์เข็มที่สองครับ ก็อาการก็ร่อแร่เลยนะครับ หลังที่ฉีดนะ หลังจากฉีดนะ ไข้แดกไปวันหนึ่งอ่ะทุกคน เออ ประมาณนั้นแหละ ก็ตอนนี้ก็กลับมาดีขึ้นนิดนึงนะครับผม อ่า ก็หายจากไข้มาละ เดี๋ยวเรามาเปิดถุงบอสดูกัน เราได้ อ่า อะไรมาเอ่ย โอ้ Suspicious Looking Sight นะครับผม อ๋อ อุ้ย เป็นยมทูตนะครับผม อ่า บินตามหลังนะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงใช่ไหมอ่า โอเค เอามาแทนน้องผึ้งดีกว่านะครับผม ตอนนี้คือมันปลดล็อกแร่ใหม่แล้วนะครับผม อ่า เราก็สามารถไปหาแร่ใหม่กันได้แล้วนะครับผม เราก็จะได้ Soul of Might มาจำนวนหนึ่งนะครับผม ตอนนี้เราได้มา ยี่สิบห้า นะครับผมนะ อ่า ไหนๆเวอร์เราก็มีแร่แล้ว เราก็ตกปลาไปเลยสิครับพ่อแม่พี่น้องครับ โอ้โห เราอะไรล่ะครับเนี่ย มา เดี๋ยวเราไปทำเป็น อ่า accessory ที่ดีที่สุดในเกมเลยดีกว่านะครับผม accessory ตกปลานะครับนะ อ่า ไปกันเลย โอเคนะครับ เมื่อกี้ผมไป jungle เพื่อไปหา Crispy Honey Box นะครับ เพื่อมาทำเป็นไอ้เจ้า Fishing Potion นะครับ แล้วก็ผมก็ไป drop Light Fruit มาจำนวนหนึ่งนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ก่อนนะ จะยังไม่ใช้นะครับ แล้วก็มี Beetle Juice อันนี้เนี่ย มัน drop มาจากไอตัว Derpling หรือเปล่า อ่า ใน jungle นะครับ ไอตัวฟ้าๆที่มันกระโดดดึงดึงดึงอ่ะ เออ แล้วก็ Butterfly Dust ก็ drop มาจากไอตัวผีเสื้อ moth นะครับผม อ่า ประมาณนี้ ส่วนไอ Rover Drive อันนี้ผมไป drop มาจาก อ่า เป็นพวก Wolfram Drone ไอพวกนั้นนะครับ อ่า มันเผลอ drop มานะ ผมไม่แน่ใจว่า drop จากพวกนั้นจริงๆไหมก็น่าจะ drop จากพวกนั้นแหละ เพราะว่าผมฆ่ามันแล้วก็มาเห็นอีกทีก็เห็นอันนี้ drop แล้วนะครับผม ชึบ อ่า ตอนนี้เรามีของครบทุกอย่างแล้วนะผม เราก็จะไป craft เป็นอันนี้นะผมนะ เออ ได้แล้วนะผม อ่า Supreme Bait Tackle Box Fishing Station โอ้โห ชื่ออ่านยากเหลือเกิน เดี๋ยวเราจะมาเตรียมใส่ในช่อง Accessory แล้วก็ทำการไปตกปลากันเลยนะครับผม รอบนี้เนี่ย ตอนที่เราเปิดหีบเนี่ย น่าจะได้ของดีๆนะครับผม อ่า ประมาณนั้นนะครับผมนะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนที่ตกปลาเสร็จแล้วกันนะผม ผมจะตกที่ biome Hollow อ่า เซตหนึ่งแล้วก็ที่ biome Crimson อีกเซตหนึ่งนะครับผมนะ ตามนั้นเลย
One hour later.
ตอนนี้ผมก็ตกปลาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการคัดแค่หีบกับอ่าสิ่งที่ผมยังไม่ได้รีวิวให้ทุกคนดูนะครับนะอ่ามาให้ทุกคนเห็นนะครับผม ก็อันนี้มันเป็น Ichor Spear นะครับผมอ่าเป็นของสาย Rock Damage นะครับนะ damage ที่ เก้าสิบ สิบสี่ นะครับผม อัตรา critical อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับนะ มัน drop มาจากไอตัว ichor นะครับผม ichor sticker ที่อยู่ใต้อ่า biome crimson นะครับผมอ่าเวลาตีมันก็จะตีไปแบบนี้ เออเนี่ยผมมันก็จะโยนไปแบบนี้เลยนะ แล้วก็เวลากระทบโดนวัตถุใช่ไหมอ่า มันก็กระทบโดนตัวมอนอะไรทำนองนี้นะครับ มันก็จะสลายหายไปแล้วก็ทำให้ติดอ่าสถานะอ่าลดเกราะด้วยอ่าประมาณนั้นนะครับผม อันนี้เป็น Life Jelly นะครับผม อันนี้ผมไป drop มาจากแมงกะพรุนตัวสีชมพูเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมไป drop ใน ocean นะครับ ผม warp เล่นแล้วไปเจอ ocean พอดี ก็เลยอ่าลงไปฆ่ามันแล้วก็ลองดูนะครับ ปรากฏว่ามัน drop เลยนะ อ๋อ ต้อง craft กับทั่งธรรมดานะครับผม โอเค ก็เราจะได้เป็น Grand Gelatin นะครับผม อ่า มันก็จะรวม buff ให้เรานะ วิ่งเร็วบวกเลือดแล้วก็บวก mana อะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็รีเลือด อ่า ใส่แทนนี้ไปเลยละกัน ได้เลือดเพิ่มมาอีก ยี่สิบ นะครับผม มา speedrun เปิดหีบกันเลยนะครับว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับผม โอเค ไปกันเลย ลุย โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะเหลือหีบส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไว้ไปเปิดตอนที่เราปลดล็อกแร่ระดับสามนะครับนะอ่าประมาณนั้นนะครับผมนะเราจะได้แบบว่าเพื่อแบบเออเราไม่ต้องไปตกบ่อยๆนะครับเออประมาณนั้นแหละแต่ถ้าเราเปิดแล้วมันไม่พอเนี่ยเดี๋ยวเราไปตกเพิ่มก็ได้นะครับนะเออผมก็ไม่รีบเหมือนกันนะครับผมบางคนบอกว่าอยากจะเห็นอาวุธโกงๆแล้วใช่ไหมอ่าค่อยๆติดตามไปนะครับผมผมก็ค่อยๆเล่นไปเหมือนกันนะครับนะอ่าเราก็จะได้ Mithril Anvil มานะครับผมหรือว่า
Orichalcum.
ตอนนี้คือเรามีแร่อ่าไอ orichalcum อันนี้เยอะนะครับผมเออเราต้อง craft มาเลยนะในสุดก็อ่านถูกแล้วนะผมโอเคก็อาจจะกระตุกนิดนึงนะครับผมขออภัยนะก็จะเอาชุดเกราะอะไรมาเล่นดีหรอนี้อ่าผมยังไม่เคย craft เซตของไอ orichalcum เลยนะครับผมเออเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนเป็นเซตนี้เลยละกันนะครับผมอ่า craft ให้มันพอแล้วกันนะเอาแค่พอดีก็พอละเซตนั้นก็คืออ่า อู้ เมื่อกี้เหมือนจะมีดอกไม้เหรอ มันบอกว่า โอ้ เป็นดอกไม้พุ่งมาตีนะครับผมยังไม่เคยใช้เซตโบนัสอันนี้เลยอะดูดิ เฮ้ยมันเฟี้ยวมากเลยอะทุกคน เออ เดี๋ยวลองอีกทีแล้วกัน โอ้ยดูดิ แล้วแบบเวลาแบบเราไปตีบอสอะไรเงี้ย มันก็พุ่งใส่แบบโบบาโบบาเลยนะ เออ เออ ทุกคนตอนเนี้ยจำได้ไหมไอ้บูมแรงไอ้ Equanimity ใน อี พี ก่อนๆนะทุกคน เออ ผมว่ามันน่าจะ craft ได้แล้วนะ เออ เดี๋ยวเราไปดูไหมอ่าเอ้ย อันนี้อะไรอะอ๋อ ไอ้คาถาที่เอารวมกัน เออ มันคือ Tundra Flame Blossom Staff นะครับผม อ่า มันเป็นการรวมเจ้าสองคาถาแห่งไฟและน้ำแข็งนั่นเองนะ อ่า เราลอง summon ดูไหมอ่า summon ปุ๊บ อ๋อ summon ไม่ได้ ติดไอ้ตัวนี้ ฟึบ โอ้ เท่จัด อุ๊ย โอ้โห แล้ว summon ซ้อนได้ด้วย โอ้โห อย่างเฟี้ยว อย่างเฟี้ยว อันนี้ไม่ได้เล่นสาย summon นะเนี่ย เออ มันยังเฟี้ยวขนาดนี้เลย โอเค อันต่อไปเนี่ยผมคิดว่าจะต้องเป็นไอ้นี่แน่ๆนะผมเป็นบูมเมอแรงนะ Equanimity อ่ะทุกคนเออจำได้เลย โอเคผมก็ไปหามาเรียบร้อยแล้วนะผมก็เราก็จะสามารถ craft อุ้ยมียินโย่ด้วยไม่ใช่ยินหยางนะครับเออยินโย่ปะเนี่ยเฮ้ยเท่ว่ะแต่ว่าไม่เราจะ craft มาข้างล่างนะผม Equanimity ฟาร์ออกมาอ่าเป็นของสายร็อกอีกแล้วนะผมเออ damage ที่ สี่สิบหก นะครับนะอัตรา critical ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็ โอ้ย กดค้างได้ด้วย อือหือแล้วมีสะเก็ดไอ้ Dark Shard Light Shard พุ่งออกมาด้วยปะหรือว่าเป็นสะเก็ดสีดำเฉยๆอ๋อ เป็นสะเก็ดสีดำเฉยๆนะครับ โอ้ ตอนนี้คือผมมีหนังสือเวทใหม่มาให้ทุกคนดูนะครับผม อ่ะ มันจะต้องทำเป็น Frost Bolt นะครับผมกับ Flare Bolt นั่นเองนะ อ่า อันนี้นะผม ก็ถ้า Flare Bolt เนี่ย มันจะเป็นหนังสือไฟนะครับ ส่วน Frost Bolt เนี่ยจะเป็นหนังสือ อ่า หนังสือน้ำแข็ง อ่า อยู่ไหนวะ ก็ของ craft ก็ตามนี้นะผม ของ craft ก็ง่ายอยู่นะ เออ มันเป็นของต้นเกมนะครับผม โอเค โอเคนะครับผม ก็ไอเทมก็ตามนี้เลยนะครับนะ เดี๋ยวเราไป craft กันเลยดีกว่านะครับผม craft กับอ่าชั้นหนังสือหรือเปล่า อ่า เนี่ยผม ก็เป็น Flare Bolt ออกมาฟึบปึ๊บ อ่า ล็อกไว้ ก็การโจมตีก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่า เป็นเด้งๆ ปกติเลย damage ก็ สามสิบหก นะครับสำหรับต้นเกมนี่ถือว่าค่อนข้างแรงเลยนะ อ่า โอเคนะครับผม อันต่อไปมันก็จะเป็นอันนี้นะครับผม เป็น Frost Bolt นะครับผม อ่า มันก็จะยิงน้ำแข็งออกไปใช่ไหมอ่า เดี๋ยว warp ออกไปยิงข้างนอกก็ได้ อ่า ยิงน้ำแข็งออกไปแบบนี้นะผม แล้วก็เด้งได้ด้วยนะครับ อ่า ประมาณนี้ เอามารวมกันใช้อะไรบ้างเอ่ย โอ้ ใช้ Essence of Ilium กับ Essence of Chaos นะครับผม ไอ Essence of Chaos เนี่ย มันจะต้องลงไปหาที่ Underworld นะครับผม เพราะว่ามันต้องไป drop จากตัว Devil มั้ง อ่า Red Devil นะครับ น่าจะ น่าจะใช่แล้วแหละ เออ เออ ไอดาบที่ผมพูดถึงอ่ะทุกคน ดาบมุราซามะนะ เออ ถ้าใครเข้าใจผิดว่าเป็นมุรามาสะเนี่ยมาคนละดาบกันนะครับผม ไอมุราซามะเป็นดาบใน mod นะ เออ ดาบเวอร์เวอร์ไอที่ damage เป็นพันอ่ะ มันจะได้หลังจากฆ่า Jungle Dragon ยารอนนะครับผม เออ มันเป็นดาบจบเกมนะ ไอดาบนี้เดี๋ยวผมจะไปพูดถึงในภายหลังนะครับผม ก็มันเปลี่ยนไปเยอะมาก อ่ะ เอาง่ายๆ นี่ไงไอตัวที่ drop มาให้เลยนะครับผม มาเร็วเหมือนกัน อืม drop มาหนึ่งอันนะครับผม โอเค ไอตัวนี้ drop หรือเปล่า drop เฉพาะ Red Devil อุ้ย อย่าไปโดนหอกมันแม้แต่นิดเดียวนะผม ไม่ใช่หอกดิ ตีศูนย์นะครับ เออ ตรงนี้อีกตัวนึง เออ เราเก็บมาได้ สาม อันนะครับผม โอเค ไม่เป็นไร โอเค แล้วก็มา craft รวมกันเป็น อ่า เป็นอะไรเนี่ย Frigid Flash Bolt เออ อ่านไปงั้นแหละ อ่านถูกไม่ถูกไม่รู้ ฟาร์ออกมา อ่า เป็นของสายเวทนะครับผม เวลาโจมตีก็ โอ้ตีค่อนข้างเร็วเลยนะทุกคน เออ ดูดิเฮ้ยทุกคนดูนี่ดิ ผมเอาไปถามไกด์เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ โอ้โห ดูดิ มัน craft เป็นเควิน Catalyst ใช่ไหมอ่า อ่านว่า Catalyst ใช่ไหม เป็นของสายร็อกนะครับผม damage อยู่ที่ เจ็ดสิบ แล้วก็อัตราคีอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็มันจะเอาทุกอย่างมารวมกันของบอสตัวนี้นะครับผม เออ ของไอ้บอสเอ้ยแล้วขี่พึ่งทำไมเนี่ย ของไอ้บอสไคโอเจนนะครับ เฮ้ยเจ๋งดีว่ะ ผมอยากลองทำอ่ะ แป๊บนึงนะ
A few moments later.
และในที่สุดนะครับผมผมก็ทำการฟาร์มจนเสร็จเลยนะครับผมโอ้โห ใช้เวลาค่อนข้างจะนานมากๆนะครับก็มันจะใช้ของตามนี้เลยนะครับผมอ่าก็เนี่ยทั้งแถบเนี่ยใช่หมดเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมขยับให้ดูแล้วกันนี่นะครับผมไอ้ที่สีฟ้าๆพวกนี้เนี่ยใช่หมดเลยนะครับยกเว้น Ice Feather อันนี้นะก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับมัน drop มาจากไอตัว Ice Golem นะครับผมแล้วก็ Frost Core อันนี้นั่นเองนะครับนะอ่าก็ผมว่าน่าจะ craft ได้แล้วนะครับผมอ่าสำหรับอาวุธใหม่ของเราอ่าเนี่ยครับผมน่าจะ craft ที่ Ice Machine นะครับกลายเป็น Kelvin Catalyst อ่าฟึบโอ้โห มันก็จะรวมของบอสตัวนี้หมดทุกอย่างเลยนะครับผม อ่า ในโหมดปกตินะ ย้ำว่าในโหมดปกตินะครับ damage อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ เป็นของสาย rock damage นะครับ อัตรา critical อยู่ที่ สามสิบเก้า นะครับผมนะ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะโยนกรงล้อออกไปนะครับผม อ่า แบบนี้เลยนะครับผมนะ เออ ต้องเล่นเป็นสายร็อกนะครับผม อ่า เดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ย ผมจะมา craft ชุดเกราะใหม่เลยละกันนะครับนะ เอามาเล่นสำหรับสายนี้โดยเฉพาะส่วนชุดเกราะอันนี้ก็ได้ใส่แป๊บเดียวก็ต้องล่ำลาแล้วใช่ไหมเออ นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ใน part ที่ สิบสาม นะครับผมสำหรับ part นี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย